นี่เป็นกันดั้มตัวที่โหดมากๆนะครับ โหดจนผมนั้นรีวิวได้ยากเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับมันทำให้ผมนึกถึงกันดั้มเกรด MG แบบย่อส่วนเลยนะ ถ้าถามถึงข้อเสียของ Unicorn นะครับ ผมมองเห็นอยู่แค่ข้อเดียว โอเค สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งในรอบสัปดาห์นะครับ กับรายการแกะกล่องมาโม กับผมนะครับ อยู่คนเดิมจากช่อง MaskKitten นะครับ เย้ คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับ RG a p i e n นะครับ เราจึงมารีวิว RG Unicorn <laughs> แม่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เอามารีวิวทำไมวะเนี่ย เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการกันเลย ไป แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเริ่มรายการนะครับ ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมที่กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากผมมองว่าผมแม่งหายนานไปแล้ว แล้วก็ลงคลิปเกมเป็นส่วนใหญ่นะครับ คนที่รอดูกันดั้มเนี่ย ก็น่า จะหงุดหงิดกันแล้วนะครับผม โอเค ผมก็อยากฝากแค่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกันดั้มกันเลย ไป อย่างแรกนะครับ เราจะมาดูกันที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ว่า Unicorn RG นะกล่องเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ Unicorn RG เอ้ยไม่ใช่ Unicorn RG RG กับทุกตัวนะครับ จุดเด่นของกล่องเนี่ย มันก็จะเป็นหน้ากันดั้มใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ในด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเป็นตัว Unicorn นะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่แล้วก็จะมีโลโก้ RG ตรงนี้นะครับ ต่อไปไปดูข้าง <laughs> ทุยข้างกล่องด้านยาวกันบ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนี่ อันนี้ก็จะให้เห็นนะครับ ตัว Unicorn นะ อันนี้เป็นโครงบอกจุดเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมอาจจะกลายร่างให้ดูนะครับ แต่กลายร่างไม่หมดนะครับ เพราะว่าผมเองก็เล่นไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ Unicorn อันนี้เป็นข้างกล่องด้านสั้นนะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็น before after ถ้า action ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Unicorn นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบทั้ง2โหมดของ Unicorn นะครับก็เลยมองว่ามันเท่มากๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกันเลยดีกว่า โอเค นี่ก็จะเป็นคู่มือของ RG Unicorn นะครับ Gundam Unicorn เป็นไง คู่มือค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ เป็นแบบเล่มมาให้นะครับ ตามสไตล์ RG เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นโครงนะครับ ก็จะบอกโครง กล้องไม่โฟกัสเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่นะครับ วิธีการตัดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แผงอันนี้สำคัญ แผงนะครับ เช็คดีๆนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอเคสแปลกๆนะครับ แบบในกันดั้มเบสอ่ะ เปิดเช็คแผงเอง แล้วไม่รู้ไปทำอะไรแตกนะ แต่ผมเห็นแม่งแบบพูดกับเพื่อนว่า เอ้ยเร็วๆเร็วๆแล้วมันก็รีบปิดกล่องไปนะครับ ตอนนั้นผมก็เหี้ยเหมือนกันนะ ไม่ได้แจ้งพนักงาน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรหัก แล้วผมกลัวไปแจ้ง แล้วกลายเป็นผมเองที่ซวยอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้แจ้งนะครับ แต่ว่าเรื่องแผงอะเช็คดีๆนะครับ เผื่อมันแตกเราจะได้ขอเคลมได้นะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าประกอบนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะบอกโครง ตัว Unicorn ไอที่แบบ Unicorn mode แล้วก็เป็น Destroyer mode นะครับ ถ้าใครไม่เคยดู Unicorn เนี่ยแล้วมาต่อหุ่นอย่างเดียวอาจจะงงนะครับว่า Unicorn เนี่ยทำไมมันถึงกลายร่างอะไรยังไงนะครับ มันเป็นระบบ Psycho Frame ไอเป็นเขาเรียกอะไรนะโหมดแบบ Destroyer เอาไว้ตบพวก New Tan New Type New Tan ตลอดเลยเป็นเหี้ยเลยวะเนี่ย ไว้ตบพวก New Type นะครับ ก็เลยกลายร่างเป็น Destroyer Mode นะครับ มันจะเป็นโหมดที่ตัวหุ่นมันบังคับเองนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเรื่อยๆนะครับ หน้าไออะไรยังไงเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรอธิบายเยอะนะครับ ส่วนต่อไปอันเนี้ยน่าอธิบายนะครับ จะเป็นลูกเล่นของตัว Unicorn นะครับ อย่างอันนี้ก็จะบอกวิธีใส่ปืนใส่อาวุธอะไรแบบนี้บอกปืนแนบตรงไหนได้บ้างอะไรยังไงนะครับ มันก็ปกติอยู่แล้วใช่ไหม อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าบอกโล่บอกแม็กติดตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ Unicorn RG มันค่อนข้างคอนเซปต์แบบเหมือนจริงอยู่นะครับ อันเนี้ยต่อไปครับเป็นหน้ากายร่าง ผมอาจจะรีวิวให้ได้ไม่หมดนะครับ อันนี้วิธีกายร่างของส่วนหน้าอกนะครับเขาก็จะบอกให้ถอดหัวกับถอด backpack ออกก่อนนะครับ นี่แล้วก็จะบอกว่ากายร่างอะไรยังไงนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมกายร่างตรงส่วนตัวมันไม่ได้นี่แหละ หน้าผากไอ้หน้าผากวะกระบาลของ Unicorn นะครับ ก็กายร่างแบบนี้นะครับอันนี้ผมกายร่างได้เดี๋ยวกายร่างให้ดูนะครับ อันนี้แขนเล่นอะไรยังไงนะครับเขาก็จะบอกมาตรงนี้นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกตรงนี้หมดเลยนะครับ เพราะตอนกายร่างผมก็อาจจะนั่งดูคู่มืออีกรอบ แล้วก็กายร่างให้คุณผู้ชมดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็น decal นะครับ ว่าติดอะไรยังไงนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยยังไม่ได้แปะเลยนะครับ รวมถึงลบ ตัวตัดเส้นเนี่ย บางตัวก็ลบไม่สุดนะครับ ลบไม่ครบทุกจุดต้องใช้คำนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชิ้นส่วนกันเลยดีกว่า โอเค นี่ก็จะเป็นส่วนของเล่นทั้งหมดของ Unicorn นะครับ ผมก็มากองรวมกันมาแล้วนะครับ อะไรที่มันไม่สำคัญเดี๋ยวผมรีวิวก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น beam นะครับ beam ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นสีของ beam แต่มันจะดูอ่อนกว่าบางตัวนะครับ เนี่ย บางตัวมันจะเข้มกว่านี้นะครับ beam ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้มา2อันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของอ่าวหาย <laughs> ตัวบานาดนะครับตัวเล็กๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากอาจรู้อะไรยังไงเนี่ย เอาไว้จะพูดว่าไงดีวะ ผมยังไม่รู้เลยตรงไหนหน้าตรงไหนหลังมันกล้องไม่โฟกัสสักที นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับบานาดใครอยากรู้จากข้อมูลบานาดนี่ก็ search Google เอาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเหมือนกันครับ ต่อในgundamเหมือนกัน โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนมือแล้วกัน มือก็จะแถมมือแบบกำอาวุธมาให้นะครับ2อันนี่ผมเอาไปกำแล้ว เนี่ยมันจะเป็นลั่นไกอะไรแบบนี้นะครับ ถืออาวุธ ถือบาซูก้าอย่างนี้นะครับ บาซูก้ายืดได้นะครับ เนี่ย อุ๊ยหลุดได้ด้วย <laughs> ทำหลุดเฉยเลยแล้วก็จะมีนี่ ตัวจับนะครับแยกออกมากล้องมันไม่โฟกัสมันเป็นอะไรไม่รู้ นี่แยกออกมาแบบนี้นะครับนี่มีใส่แม็กบาซูก้าได้ด้วยนะครับตรงนี้ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับว่ามันเล่นอะไรยังไงนะสำหรับแม็กบาซูก้าเนี่ยลืมไปเหมือนกันนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะไอตัว Unicorn เนี่ย เอาเป็นว่ามันมีแม็กบาซูก้าให้ใส่นะครับ <laughs> ใส่ไม่เป็นจริงๆว่ะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับสำหรับบาซูก้านะมีมือ โล่ หยิบชิวมาได้ก็ชิวเลยละกัน โล่นะครับมันสามารถกลายร่างได้เหมือนกันนี่ให้ดู detail ก่อน จะเป็นประมาณนี้นะครับแยกออกมานะครับแล้วก็ ง้างกลายร่าง จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโล่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับใครที่แบบชอบโล่อะไรมันอลังอลังเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับก็แนะนำ Unicorn เลยนะครับ RG กลายร่างได้นะครับปืนนี่ปืนถอดแม็กได้นะครับอันนี้เล่นเป็นอยู่ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ เท่เลยนะครับ มีส่วนที่จับตรงนี้มาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็มีตัวเนี่ยเสียบ กับ backpack อะไรแบบนี้นะครับสำหรับปืนนี้ค่อนข้างทำเฟี้ยวเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับปืน ส่วนต่อไป backpack นะครับ <laughs> รีวิว backpack ก่อนเลย backpack นะครับสามารถกลายร่างเป็น Destroyer Mode ได้เหมือน Unicorn เลยนะครับนี่ ก็ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ จำได้แค่ว่าง้างขึ้นมาง้างขึ้น แล้วก็หมุนจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีตัวข้างในอยู่นะครับเป็นสีแดงๆแบบ Psycho Frame อารมณ์ Psycho Frame นะครับ นี่ติดแน่นๆหน่อย แบบนี้เลยนะครับสำหรับ backpack กลายร่างได้นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับในกันดั้มตัวนี้นั่นก็คือตัวกันดั้มมันเองนะครับก็จะเป็นตัว Unicorn นะครับนี่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ เรามาดูส่วนหัวกันก่อนนะครับส่วนหัวเนี่ย มันจะมีเขาแถมมาให้แบบนี้นะครับอุ้ยกล้องมันจะมีเขาแถมมาให้นะครับถ้าใครที่ไม่ชอบเขาแบบเนี้ยไม่ชอบเขาแบบแยกเองได้ก็ใส่เขาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องติดสติกเกอร์หน่อยนะผมยังไม่ได้ติดนะครับเรามาดูส่วนหัวกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวถอดหัวออกมา หัวเนี่ย detail อะไรมันก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ กล้องโฟกัสสักทีนี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ detail ของมัน แต่ถ้าใครชอบแบบกันดั้มมากกว่านะครับก็แยกออกมาแบบนี้นะครับจับแยกได้เลยนะครับถอด <laughs> ข้างๆออกมานะครับสังเกตดีๆนะครับตอน Unicorn Mode จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดู Destroyer Mode กันว่าต้องใส่ยังไงนะครับ ถอดออกมา2ชิ้นครับ เปิดตรงนี้ออกนะครับข้างๆ เมื่อกี้ที่ผมหันให้ดูเป็น Psycho Frame ครับแงะ Psycho Frame ออกมานะครับแล้วก็ดึงหัวมันออกมานะครับ ดึง แล้วก็ใส่อีกด้านหนึ่งที่เป็นหน้ากันดั้มนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ เราก็ปิดไซโคเฟรมมือชอบโดนกล้องไงวะ แล้วส่วนสำคัญนะครับของหัวจาก Unicorn Mode ที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนมาใส่แบบนี้แทนนะครับ เนี่ย ของโฟกัสซี่ ช่วยทำมาหากินหน่อย นี่ครับ ก็ประกบไปเลยนะครับ พูดอะไร <laughs> วะเนี่ย ประกบไป ถ้าผมเงียบๆเนี่ยค่อนข้างใช้สมาธิเลยนะครับ ตัวนี้นี่ไม่เคยเล่นจริงๆนะครับ ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ใช่ไม่เคยเล่น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวของ Destroyer Mode นะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ติดตรงนี้ติดสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ ง้างไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหัว เดี๋ยวรีวิวลำตัวก่อน ลำตัวจริงๆก็กลายร่างเป็น Destroyer Mode ได้นะครับ แต่มันกลายร่างค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับ ข้ามตัวไปเลยนะครับ มันกลายร่างยากจริงๆ ขอโทษด้วย อันนี้ที่ไม่รีวิวสักทีเพราะแบบนี้นะครับสำหรับ Unicorn RG นะ หมุนข้างได้นะครับ อันนี้ขอโทษจริงๆ เพราะว่าตัวนี้มันกลายร่างยากจริงๆว่ะ เนี่ย ผมจะงัดตรงนี้ออกก็ไม่ได้นะครับ แล้วมันต้องทำอะไรนักหนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยนั่นแหละไม่ไหวจริงๆสำหรับตัว เรามาดูกันที่เอวนะครับ เอวก็เป็นฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ RG ข้างใต้เป็นแบบนี้นะครับ ขยับไม่เหมือน HG นะครับ จำไม่ได้ว่ามันเล่นอะไรได้มั่งอะดิ <laughs> แล้วกระโปรงข้างนะครับ ก็ขยับได้ค่อนข้างอิสระเหมือนกันครับ แต่ว่าขยับขึ้นลงอย่างนี้ มันจะดูดีกว่านะครับ กลัวอย่างอื่นมันหักกันเด แล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่ขยับได้ปกตินะครับ ยกไอ้นี่ได้นะครับ เนี่ยง้างออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์ เอ้ยไม่ใช่เลเซอร์ไอพ่น <laughs> เป็นไอพ่นนะครับ ก็นี่ยกออกมานะครับ แล้วก็หากายร่างได้เลยนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ากายร่างมันกายร่างไง นี่ ดึงลงแบบนี้นะครับ ดึงลง เฮ้ย ส่วนสูง Unicorn ถ้าเราดึงลงเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นนะครับ บางตัวไอ้บางอันนะ แบบพวกขาพวกอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็ง้างขึ้นไปนะครับ คนคิด Unicorn นี่ค่อนข้างเก่งเลยนะ <laughs> สำหรับผมเนี่ย แบบให้gundum มี2โหมดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ของเล่นมันอีก กว่าจะคิดกว่าจะอะไรได้นี่ค่อนข้างเทพเลยนะครับสำหรับคนที่คิดคอนเซปต์ Unicorn เนี่ย ผมงัดอันนี้ออกมาไม่ได้วะเอาเป็นว่าเอาไปดูฝั่งเดียวก่อนแล้วกัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับตัว Unicorn นะครับ แล้วก็ขานะครับ ขามันเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย หมุนตรงนี้ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ข้อต่อการงอไปสุดเลยนะครับสำหรับ Unicorn ตรงเท้าตรงอะไรก็กลายร่างได้นะมันอาจจะดูติดๆนะ เพราะว่ามันมีไว้กลายร่างแล้วตรงนี้นะครับจะกลายร่างนะครับ งัดขึ้นมา เท่าที่ผมเอาเท่าที่จำได้นะ มันงัดขึ้นมาปะวะ <laughs> จำได้ว่ามันงัดขึ้นมานี่นี่งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงลง เสร็จปุ๊บก็ประกบเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย Destroyer Mode อันอื่นเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อย่างไอ้ตรงขามันเนี่ยมันหมุนอะไรสักอย่างอะแล้วมันจะทำให้ส่วนสูงมันเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับ Unicorn เดี๋ยวเรามาดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวแกะอันนี้ออกนะครับ แกะออกเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อวะ ดึง อ๋อ นี่ดึงแล้ว Psycho Frame มันจะโผล่ โอเค ต่อไปก็ดึงหัวเข่า ดึงยังไงเอ่ย เอาดึงงี้เหรอ ชิบหายแล้วไม่ใช่ <laughs> มันดึงยังไงวะเนี่ย ดึงแบบนี้เหรอ ใช่เหรอ <laughs> แล้วก็ง้างอันนี้ขึ้น อือฮึ แล้วไงต่อ ยังไงต่อสิ ง้างอันนี้ขึ้น แล้วก็ เฮ้ยงงอะ <laughs> งงจริงอันเนี้ย เอ้ย หลุดแม่งซะ ก็คือมันกลายร่างยากมากเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวอยากรีวิว Unicorn เท่าไหร่มันกลายร่างยากจริง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย Unicorn นี่เห็นไหม <laughs> อาจจะรีวิวไม่ละเอียดนะครับ เพราะแม่งยากจัดบอกเลย ตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนั่นแหละ แล้วก็มาดูข้อต่อตรงแขนกันนะครับ <coughs> ตรงแขนเนี่ยหมุนได้ปกตินะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ warm ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ warm เลย ตอนที่ต่อคือต่อไปเลยเว้ย แล้วคนก็บอกว่าพี่ได้ warm มันหรือยัง ถ้ายังไม่ warm ระวังหักนะอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันยกได้ครับ แต่ต้อง warm ก่อนนะครับ แนะนำเลยต้อง warm ตอนที่ผมไลฟ์แล้วก็พูดว่าจะซื้อ Unicorn เนี่ย คนก็บอกว่า warm แขนก่อน warm แขนก่อนนะครับ เนี่ย ยก งอได้ อะไรได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยก Psycho Frame ออกมาได้นะครับ แต่ว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจละ เด่นๆก็คือเนี่ย อันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึง beam ออกมาเล่นได้นะครับ เนี่ย จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องกล้องเรื่องอะไรที่มันมีปัญหาแสงเข้าอะไรอย่างนี้ขอโทษด้วยนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ กล้องช่วงเนี้ย แบบกากมากนะ <laughs> ผมยิ่งเครียดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาปิด Psycho Frame แป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Unicorn ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเท่าที่คุณผู้ชมเห็นมันแยกร่างได้นะครับ แต่ถ้าเอาให้ดีนะครับ เท่าที่ผมไปฟังหลายคนแนะนำมานะครับ ถ้าอยากเก็บ RG จริงๆนะ ซื้อ2ตัว ตัวหนึ่งเป็นโหมด Unicorn ไปเลยนะครับ กาวไปเลยก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นโหมด Destroyer ไปเลยนะครับ ก็คือแยกไปเลย ไม่งั้นถ้าจะเอามาแอคมาอะไรเงี้ย มันยากเย็นนะครับ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อน ใส่หัวไปก่อน นี่ Unicorn ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เอาเลยครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ Unicorn เนี่ย ผมอาจจะรีวิวพลาดไปเยอะนะครับ ด้วยความที่ไม่ค่อยได้คุ้นชินกับตัวหุ่นมันนะครับ เอาเป็นว่า <laughs> ถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อ <laughs> HG มารีวิวให้ดูนะครับมันอาจจะรีวิวง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ ส่วนตัวนี่คือแบบโอ๊ยปวดหัวกับ RG จริงๆนะครับ ที่ไม่ได้รีวิวสักทีเพราะแบบนี้เลยนะครับมันรีวิวยากนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เอามารีวิวแต่รีวิวไม่ได้ละเอียดเยอะมากนะครับ ใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับ ผมมองว่าข้อเสียของ Unicorn เนี่ยแม่งมีอย่างเดียวก็คือ พลาสติกมันบางนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าไงมันกลายร่างได้มัน detail ละเอียดนะครับพลาสติกมันเลยบางนะครับ ถ้าใครทะลึ่งตัดเส้นหลังผม แบบตัดเส้นหลังต่อแบบผมจะพูดคำนี้ มันอาจทำให้พลาสติกแตกได้นะครับ เพราะว่า Unicorn ผมเนี่ยแตกไปแล้ว อะไรกล้องโฟกัสดิเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงใต้ไอ้เนี่ย แตกไปแล้วนะครับ ก็คือระวังนิดนึงนะครับพลาสติกมันบางมากนะครับ RG เนี่ยมันบางอยู่แล้วบวกกับโอ้โหถ้าเป็นตัวที่แบบนี้เลยแบบ detail เยอะๆอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ยิ่งเปราะเข้าไปใหญ่เลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้เนี่ยก็ร้านค้าใกล้ตัวเลยครับ ผมคิดว่ามันน่าจะยังมีอยู่นะเพราะว่ารอบล่าสุดที่ไป ดูร้านgundamมันก็ยังมีโผล่อยู่ ถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ซื้อยากนะ Unicorn เนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะมากมายไปมากกว่านี้แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้านะครับสัญญาว่าคลิปหน้าเนี่ยต้องดีกว่านี้นะครับ เพราะว่า กะจะนั่งเล่นไอ้gundamตัวที่รีวิวก่อนเอามานั่งรีวิวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยวันนี้ไปละบ๊ายบาย